สวัสดีค่ะ วันนี้อู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะ วันนี้เป็นวันดีนะคะมีอีกหนึ่งคลิปดีๆมาให้ทุกๆคนได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นอีแตนหกล้อรุ่นกลาง ก็สำหรับคันนี้ก็จะสามารถรองรับน้ำหนักในการบรรทุกได้อยู่ที่ไม่เกินสิบตันค่ะ ทีนี้เรามาดูสเปคช่วงล่างนะคะสองคันนี้ก็จะเป็นสเปคเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะคะส่งบ้านเดียวกันเลยนะคะมาสั่งจองวันนั้นก็มากันสองคนสองเจ้านะคะ สำหรับสเปคช่วงล่างของคันนี้ก็จะเป็น เกียร์ Toyota สาม แอล นะคะ มาดูการจัดวางนะคะในการทำโครงสร้างที่แข็งแกร่งนะคะของทีมงานเรา แล้วก็สโลเป็นสโล Toyota ห้า แอล ค่ะ อันนี้เราก็จะทำการยึดน็อตนะคะเพื่อให้ลูกเกียร์ลูกสโลนะคะ ไม่ให้เกิดการดิ้นนะคะเวลาเราใช้งานรถก็จะปลอดอ่าแข็งแกร่งแล้วก็ อ่า safe ใช้งานได้นานนะคะ นี่ตัวย่อย ชุดแหนบนะคะหน้าหลังเจ็ดเซนค่ะ สำหรับคันนี้ลูกค้าจะอาศัยรอบเร็วนะคะในการวิ่งแล้วก็จัดให้กับคานหน้าตัวกว้างนะคะของ Isuzu หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็เพลาท้ายจะเป็น Isuzu หนึ่งร้อยสิบแปด น็อตเพลาค่ะ ตัวนี้ นะคะคันนี้ก็จะใส่เป็นกระทะชุบเลสนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูตัวโครงสร้างแหนบนะคะแหนบของเรานี้ก็คือรุ่นนี้เราบอกว่ารับน้ำหนักได้ที่ไม่เกินสิบตันก็คือเราจะอัดแหนบเข้าไปเพื่อรองรับน้ำหนักให้ได้ที่สิบตันนะคะ โครงคัสซีเหล็กรางหกนิ้วนะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบเบรกลมพวงมาลัย power ค่ะ โครงสร้างของเราก็คือจะ เน้นนะคะในแต่ละรุ่นจะมีโครงสร้างที่แตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับน้ำหนักในการบรรทุก สำหรับคันนี้ก็จะเป็นความกว้างของตัวถังจะอยู่ที่กว้างเมตรแปดสิบห้าสูงเมตรสี่สิบยาวอยู่ที่สามเมตรห้าสิบนะคะไม่รวมที่นั่ง อ่าทีนี้เรามาดูโครงสร้างของอีกคันนะคะก็จะสเปคตัวเดียวกันเลยเกียร์ลูกหน้า Toyota สาม แอล สโล Toyota ห้า แอล อ่าแหนบเจ็ดเซนระบบเบรกลมพวงมาลัย power เช่นกันค่ะ อย่างพวกไดนี้เราก็ใช้ของใหม่นะคะ ของใหม่แกะกล่องมาเลย คันนี้ก็จะวางเป็นเครื่อง Kubota อาร์ ที สิบสี่ แรงนะคะ มีไดสตาร์ทในตัว นี้เรามาชมความสวยงามด้านหน้านะคะ ทั้งสองทั้งสองคัน สีสันลูกค้าสามารถที่จะสั่งออกแบบให้เราได้นะคะ เรามีทีมช่างที่พร้อมที่จะลุยนะคะทำทำตามที่ลูกค้าต้องการได้นะคะ อ่า สำหรับสองคันนี้เราก็จะมีระบบแต่ลมแถมไปให้ด้วยนะคะ เป็นแต่ลม ลมนี้เราก็สามารถที่จะถ้าหมดเราก็สามารถที่จะเติมได้นะคะ สำหรับโปรโมชั่นดีๆในช่วงนี้ก็คือเราจะมีโปรโมชั่นตั้งแต่รุ่นกลางขึ้นไปเราจะแถมฟรีเครื่องเสียง ถ้าลูกค้าไม่เอาเครื่องเสียงเราก็ใช้เป็นส่วนลดได้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้า หรืออีกเบอร์โทรนึงก็คือ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะ หรือสามารถติดตามได้ที่ Facebook นะคะ อีแตนอูโชคอนันต์รถเกษตรหรืออีแตนชัยภูมินะคะ หรืออีกหนึ่งเพจก็คืออีแตนโชคอนันต์นะคะ ฝากติดตามในทุกๆคลิปนะคะ ที่ทั้งอยู่บนอ่า YouTube นะคะ แล้วก็ในเฟซด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ